ทั่วโลกา ร่างรื่นหันษา ถวายพรชัยทั่วหน้า จอมราชาแห่งฟ้าฟ้าเสด็จมาในโลกา ข้าพเจ้า ก้มกล่าวกราบไหว้ พระผู้ไทยชาวโลกลา พระบุตราทรงเกิดมานำวิญญาพันภัยพัน
ในการเตรียมสมโภชพระคริสตสมภพสู่การเตรียมฉลอง 150 ปี ของซิสเตอร์คณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์ เราเยาวชน ผู้เป็นศิษย์ซาเลเซียนทุกคน ปรารถนาจะก้าวเดินไปพร้อมกับพวกท่าน และพร้อมกับประชากรของพระเจ้า โดยมีจุดหมายปลายทางคือ เมืองเบธเลเฮม ด้วยท่าทีของการใส่ใจรับฟัง และเดินเคียงข้างกันในแต่ละวัน พร้อมกับบุคคลต่างๆ พระสันตะปาปา บรรดาพระสังฆราช พระสงฆ์ นักบวชชายหญิง คณะครู ผู้แพร่ธรรม เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย บุคลากรทางการแพทย์ กลุ่มชาติพันธุ์ และครอบครัว พระวาจาของพระเจ้า จะเป็นแสงส่องก้าวเดินของเรา สอดคล้องกับคำเชิญชวนของพระสันตะปาปา ให้เรามีท่าทีใส่ใจรับฟัง เดินเคียงข้างกันสู่เมืองเบธเลเฮม โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ณ ที่นั่น เราจะพบองค์พระเยซูบุตรพระเจ้า พระผู้ไถ่ ผู้ทรงรับเอากายบังเกิดเป็นมนุษย์ และร่วมฉลองเหตุการณ์แห่งความรัก Love from Heaven ในค่ำคืนแห่งแสงสว่าง และความยินดี
เชิญทุกคนสำรวมจิตใจเพื่อรับฟังพระวาจาของพระเจ้า บทอ่านจากหนังสือผู้วินิจฉัย เด็กน้อยเจริญวัยขึ้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพระพรเขา พระจิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเริ่มดลใจเขา พระวาจาของพระเจ้า ขอขอบพระคุณพระเจ้า
อาศัยพระหรรษทาน โปรดให้เด็กและเยาวชน มีความเข้มแข็งอดทน พร้อมที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง มากกว่าสิ่งที่ถูกใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นคนดีของสังคม ให้เราภาวนา โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
ชุมพาบานชวนกันไปเฝ้า พระเจ้าวากาสวรรค์ ต่างก้มกราบอภิวันสรรเสริญพระกุมาร แสงสว่างกลางนานาชาติ ผู้ประเสริฐความสุขสันต์ทรงเกิดมาไทยวิญญาณให้สำราญพ้นผ่านภัย
ตำนานซานตาคลอส หาอะไรจัง นั่นสิ อยากจะกินอย่างนี้ทุกวันเลย <laughs> รีบกินแล้วรีบแปรงฟันให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เสร็จแล้วรีบขึ้นนอน จำได้ไหมวันนี้ใครจะมา ซานตาคลอส <laughs> ไปดีกว่า อย่าลืมถุงเท้าด้วยนะจ๊ะเด็กๆ เดี๋ยวจะอดขนมกัน ครับพ่อ ในคืนคริสต์มาสอีฟคือวันที่ 24 ธันวาคมของทุกปี ซานตาคลอสจะนำของขวัญและขนมอร่อยๆ มาแจกเด็กๆที่มีนิสัยดี ซันตาคลอสเป็นชายเคราขาว ร่างท้วม ผู้ร่าเริงสนุกสนาน สวมโค้ทสีแดงกับคอเสื้อสีขาว กางเกงขายาวสีแดง เข็มขัดและรองเท้าหนังสีดำ อาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือ พร้อมกับเอลฟ์ที่มีเวทมนต์จำนวนมาก และกวางเรนเดียร์เหาะได้9ตัว โดยเหล่าเอลฟ์จะช่วยกันทำของเล่น เพื่อแจกเด็กๆในวันคริสต์มาสอีฟของทุกๆปี ซันตาคลอสจะทำรายชื่อเด็กจากทั่วโลก โดยจะเตรียมของขวัญและลูกกวาดอร่อยๆ นำไปให้เด็กๆที่มีนิสัยน่ารักและเป็นเด็กดี โดยนำของเล่นทั้งหมดใส่บนเลื่อนคันใหญ่ และกวางเรนเดียร์ทั้ง9จะลากเลื่อนของซันตาคลอสบินไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆทั่วโลก ซันตาคลอสคนแรก คือนักบุญเซนต์นิโคลัส ผู้เป็นสังฆราชแห่งเมืองไมรา มีชีวิตอยู่ในราวศตวรรษที่ 4 เซนต์นิโคลัสเดิมเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวย เกิดในครอบครัวผู้มีชื่อเสียง และเคร่งศาสนาตั้งแต่อายุยังน้อย บิดามารดาได้เสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก โดยทิ้งทรัพย์สมบัติไว้ให้มากมาย เมื่อโตเป็นหนุ่ม นิโคลัสออกบวชและเดินทางไปทั่ว เนื่องจากเป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณา มักจะมอบของขวัญให้แก่คนยากจนอยู่เป็นประจำ ครั้งหนึ่ง ท่านได้พบกับชายยากจนที่มีบุตรสาวถึง3คน เนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจนมาก บุตรสาวทั้ง3ไม่มีคนอยากแต่งงานด้วย จนพ่อคิดจะนำลูกๆไปขาย <laughs> ฉันไม่อยากถูกขายเลย ทำยังไงได้ล่ะ ก็บ้านเรามันจน พรุ่งนี้จะเอาอะไรกินยังไม่รู้เลย ด้วยความเมตตาที่มีอยู่เต็มเปี่ยม ตกดึก นักบวชนิโคลัสได้นำถุงทองหย่อนลงไปในช่องระบายอากาศ และถุงทองนั้นได้หล่นลงไปในถุงเท้าของเด็กสาว พ่อ พ่อ พ่อจ๋ามาดูนี่สิ โอ้ยโวยวายอะไรกันตั้งแต่เช้าเนี่ย ฮะ ทอง ทอง เฮ้ยทองมันมาได้ยังไงล่ะ เราจะไม่ยากจนอีกต่อไปแล้ว พวกเจ้าจะได้อยู่กับพ่อ ดีใจเหลือเกินจ้ะพ่อจ๋า และคืนต่อมาก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆเหมือนเดิม โอ้ทองอีกแล้ว ใครกันนะที่เมตตาพวกเราอย่างนี้ งั้นคืนนี้พวกเราก็รอแอบดูสิจ๊ะพ่อ จริงด้วยจริงด้วย เมื่อทั้งสามคนเห็นนิโคลัสเป็นผู้นำถุงทองมาหย่อนให้ที่ปล่องไฟ ก็รู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างมาก นั่นมันนักบวชนิโคลัสนี่นา ท่านช่างเมตตาจริงๆเลย และได้เล่าเรื่องราวนี้ให้กับทุกๆคนที่เขารู้จัก ตายแล้วประเสริฐจริงๆเลย นั่นสิจิตใจท่านช่างดีงาม นิโคลัสเป็นที่รู้จักและนับถือกันอย่างแพร่หลายในยุคนักบุญคริสเตียนยุคแรกๆ ท่านทำคุณงามความดีต่างๆอย่างสม่ำเสมอ จนได้ดำรงตำแหน่งบิชอปแห่งไมรา และช่วงหนึ่งจักรพรรดิโรมันไม่ให้ความสนับสนุนคริสตศาสนาจึงเกิดการกวาดล้างชาวคริสต์ขึ้น นักบวชนิโคลัสจึงถูกจับขังคุกเป็นเวลานานหลายปี จนกระทั่งจักรพรรดิองค์ใหม่ขึ้นครองราชย์จึงถูกปล่อยตัวออกมาและให้ดำรงตำแหน่งตามเดิม ท่านยังคงช่วยเหลือผู้ยากไร้ต่อไป ท่านสิ้นอายุขัยวันที่ 6 ธันวาคม คริสตศักราช 343 อายุ 76 ปี คุณงามความดีที่ท่านทำมาตลอดชีวิตอยู่ในใจผู้คนเสมอ คริสตศาสนิกชนได้สร้างโบสถ์เก็บรักษาศพของท่านไว้ณเมืองไมราเพื่อให้ผู้แสวงบุญเดินทางมาเคารพศพ ได้เกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์เมื่อมีน้ำมนต์ไหลออกจากกระดูกของท่าน และในราวปีคริสตศักราช 800 ท่านจึงได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญนิโคลัส ในปี 1087 ชาวเมืองบารี เมืองเล็กๆในอิตาลี ได้จ้างนักโจรกรรมให้ไปขโมยกระดูกของเซนต์นิโคลัสที่เมืองไมรามาประดิษฐานยังเมืองบารี โดยได้สร้างโบสถ์เพื่อบรรจุกระดูกของเซนต์นิโคลัส และที่นี่ก็มีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไหลออกมาจากกระดูกเช่นกัน นักแสวงบุญต่างมุ่งหน้ามานำน้ำมนต์นี้ไปรักษาโรค และทำให้หายจากโรคร้ายต่างๆได้ จึงกลายเป็นสถานที่ที่ชาวคริสตศาสนิกชนแห่แหนมาคารวะกระดูกของท่านเซนต์นิโคลัสที่เมืองบารีกันอย่างล้นหลาม จนในราวปี 1200 ได้เริ่มมีการฉลองวันเซนต์นิโคลัสในฝรั่งเศสในวันที่ 6 ธันวาคม ซึ่งตรงกับวันมรณภาพ โดยได้นำถุงเท้าใส่อาหาร ขนม ไปแขวนไว้หน้าบ้านของคนยากไร้ ตามแบบที่เซนต์นิโคลัสเคยทำ ต่อมาได้ผนวกวันเฉลิมฉลองเซนต์นิโคลัสเข้ากับวันคริสต์มาสอีฟ และประเพณีนี้ก็แพร่หลายอย่างรวดเร็วไปทั่วยุโรป ลามไปจนถึงอเมริกาและทั่วโลก เนื่องจากเวลาผ่านมานับพันปี เรื่องราวเกี่ยวกับเซนต์นิโคลัสได้ถูกเล่าไปในดินแดนต่างๆทั่วทั้งยุโรป ได้มีการปรับแต่งจนกลายเป็นนิทานพื้นบ้าน และเปลี่ยนเสื้อผ้าการแต่งกายของซานตาคลอสให้แตกต่างกันตามแต่ละประเทศ ฉันจะเขียนจดหมายหาซานตาคลอส อยากได้ตุ๊กตาตัวใหม่ ฉันอยากได้ขนมเยอะๆเลย ซานตาคลอสที่รัก หนูเป็นเด็กดี มีน้ำใจและช่วยเหลือเพื่อนๆเสมอ หนูอยากได้ตุ๊กตาตัวใหม่ค่ะ คุณซานตาคลอสมาส่งให้หนูด้วยนะคะ โอ้โหโอ้โห โดยปัจจุบันซานตาคลอสในรูปแบบที่เราคุ้นเคย คือชายแก่ร่างอ้วนใส่เสื้อผ้าและหมวกสีแดง อาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือ มีเลื่อนเป็นยานพาหนะ และมีกวางเรนเดียร์9ตัว ลากลอยไปบนท้องฟ้า ปรากฏตัวในวันคริสต์มาสอีฟ และจะคอยปีนลงมาทางปล่องไฟของบ้าน เพื่อเอาของขวัญมาให้เด็กๆที่แขวนถุงเท้าไว้รอของขวัญนนั่นเอง ฮะเช้าแล้ว เฮ้ย ตื่นเร็ว ตื่นเร็ว ไปดูของขวัญจากซานตาคลอส โอ้ย รอด้วยสิ ฮาย น่ารักจังเลย ว้าว ขนมน่ากินมาก